ครูม่อนก็จะกำลังหาวิธีการที่เหมาะสม รูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการที่จะนำต้นกล้า ปลูกลงเข่งนะครับหลังจากปลูกลงเข่งแล้วประมาณ2เดือนเราก็จะนำต้นกล้านั้นไปปลูก ลงดินจริงในเดือนพฤษภาคม ขณะที่เรารอนี้นะครับในระยะเวลา2เดือนนี้ เราจะนำต้นกล้า มาศึกษาโดยการปลูกในเข่งนะครับแบบทั่วไปก็คือหลังจากที่เราตัดรากแล้วเราก็นำถุงพลาสติกที่เป็นถุงตุ้มดินที่เป็นสีดำนั้นถอดออกตามปกตินะครับเพื่อหาว่าวิธีการใดที่จะดีที่สุดนะครับเหมาะสมที่สุด สำหรับการปลูกทุเรียนก็จะมีส่วนที่เราควบคุมให้เหมือนกันหมดก็คือขนาดของเข่ง พันธุ์ทุเรียนหมอนทอง และลำดับชั้นและกระเรียงวัสดุที่เราปลูกก็คือ กาบมะพร้าวสับ แกบเก่า ใบฉำฉา และก็หิน วางสลับเรียงกันอย่างนี้เป็นชั้นๆไปนะครับ3ชั้นหลังจากนั้นแล้วเราจึงนำต้นมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าทำอย่างไรเราก็จะตัดรากขดตามตำแหน่งเดิม ก็คือรอยเจาะนะครับ ในแถวที่1ล่างสุดนะครับ เพื่อหารากขด นะครับจากนั้นเราก็จะตัดรากขด เมื่อเจอแล้วนะครับ รากขดก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะครับเป็นมุมฉากเป็นมุมงอมุมพับนะครับ เราก็จะใช้คีมตัด ในส่วนรากของ จุดอื่นตำแหน่งอื่นที่เป็นรากพับรากงอเราก็ตัดเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามือแหวกดิน นะครับ วางตำแหน่งต้นกล้าลงไป นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆถอดถุงขึ้นนะครับ ถอดถุงขึ้น เราถอดเสื้อลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ ใบฉำฉาเพิ่มลงไปอีกนิดหนึ่ง นะครับ ตำแหน่งที่ ปลูกนี้มันจะลอยขึ้นนะครับจะเห็นดินลอยขึ้น เราก็จะใช้มือนะครับ นะครับ แกะดินออกบางส่วนนะครับแกะดินข้างบนออกบางส่วน เพื่อให้ รากบริเวณนี้ลอยขึ้นมานะครับเป็นรากอากาศ นะครับในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ดินนะครับ ดินที่เราจะปลูกในพื้นที่จริงของเรา นะครับ มาวางใกล้ๆเขียงนี้นะครับ 4-5 จุด เพื่อที่จะ เป็นแร่ธาตุ เป็นสารอาหาร ให้กับต้นกล้าของเรา และต้นกล้าของเราจะได้รู้ว่านะครับในดินที่จะปลูกในอนาคตนั้นที่ตนเองจะอยู่นั้นมันมีรสชาติอย่างไร นะครับ จากนั้นเราก็เอามือนะครับ กดด้านข้าง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปักไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เก็บไว้ที่ร่ม นะครับ เตรียมดูผลการทดลองว่า ใน3รูปแบบนี้แบบไหนที่จะเหมาะสมสำหรับการที่เราจะนำไปปลูก นะครับ ติดตามดูนะครับ